โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับช่วงพากินนะครับ โอเค ช่วงพากินใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาพากินนะครับ เป็น อาหารที่หลายคน น่าจะ รู้จักกันอย่างดีอยู่แล้วเนาะนะครับ ผมกำลังหมายถึง ขนมจีนครับ <laughs> ขนมจีนที่ผมนำมาพากินในวันนี้นะครับ เป็นขนมจีนแกงเขียวหวาน นะครับ ซึ่ง ตัวเส้นเนี่ย ผมขอเรียกเส้นแล้วกันเนาะ ก็คือตัวขนมจีนเนี่ย อันเนี้ยผม เอ้ยยังไงอะ คืออันเนี้ยไปซื้อที่ตลาดมานะ แต่ตัวแกงเขียวหวานอันเนี้ยยายผมเป็นคนทำนะครับ ก็เลย <laughs> เนี่ยครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยววันนี้จะมาพากินกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ ในนี้ก็จะมีเลือดนะครับ มีเลือดแล้วก็ เนื้อไก่ นะครับ ใส่เนื้อไก่ไปด้วย แล้วก็รวมถึง น้ำก็คือผมราดน้ำแกงเขียวหวานด้วยเนาะนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย ก็คือขนมจีนอย่างที่เราทราบเนาะ มีหลายแบบนะครับ แต่อย่าง แบบที่เราน่าจะรู้จักกันอย่างดีคือขนมจีนน้ำยาใช่ปะแต่อันเนี้ยที่ผมมาพากินคือเป็นแกงเขียวหวานนะครับ อ่ะเราเริ่มกันเลยเนาะ ผมขอชิม ตัวขนมจีนอย่างเดียวก่อนนะ แบบโดยที่ยังไม่ เอาเลือดกับไก่เข้าปากอะครับ อ่ะเริ่มเลยนะฮะ รสชาติก็ ออกเผ็ดๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะสำหรับตัวแกงเขียวหวานนะ คือผมจะบอกงี้ อันนี้ถือว่าเป็นมื้อเย็นผมเนี่ยนะ คือมื้อเย็นผมอาจจะไม่ได้ทานข้าวนะครับ ผมก็ ทานขนมจีนเป็นมื้อเย็นไปเลยละกันนะครับ ณ เวลานี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่ม 21 นาทีนะครับ ณ เวลาที่ผมถ่ายคลิปเนี้ยคือ 1 ทุ่ม 21 นาทีก็ต้องเป็นข้าวมื้อเย็นอยู่แล้วเนาะ พอดีที่บ้านไม่มี ข้าวอะไรกินครับ ก็เลย ไปซื้อขนมจีนมา แล้วก็ให้ยายผมเนี่ยทำตัว เขาเรียกอะไรน้ำที่จะมาราดบนขนมจีนน่ะนะครับ ก็คือทำเป็นแกงเขียวหวานนั่นเองนะ พอทำเสร็จปุ๊บ ก็ตามนี้ครับ ถือโอกาสเนี้ยก็เลยเอามาทำเป็นช่วงพากินเลยแล้วกันเนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะยังพอทานได้อยู่ เดี๋ยวชิมตัวเลือดนะฮะ เรื่องรสชาติก็โอเคอยู่นะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ อ่ะ อันนี้เนื้อไก่มั่งนะ ไก่บางชิ้นที่ผมตักมาเนี่ย มันจะมีกระดูกด้วยนะฮะ บางชิ้นก็เป็นเนื้อล้วน ประมาณนั้นนะฮะ แค่นี้ก็อิ่มครับ <laughs> หมายถึงถ้ากินหมดนี่นะ กินหมดจานเนี้ย โอ้ย เดี๋ยว ตักยากนิดนึง ตัวขนมจีนมันไหลออกนอกช้อน มันน่าจะต้องใช้ส้อม น่าจะต้องใช้ส้อมนะ เนื้อไก่ผมตักมาน้อยไปหน่อย ส่วนใหญ่ตักมาแต่เลือดนะฮะ เวลิกูเลยครับ อร่อยอยู่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ ก็จากอันนี้คือปริมาณตอนนี้เหลือแค่นี้ละ ผมก็ทานไปหลายคำอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวหลังจากผมถ่ายคลิปเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินให้หมดนะครับ ที่จริง อันเนี้ยผมตักมาบางส่วนนะที่จริง ยังมีส่วนอีกเยอะเลยนะครับทั้งตัวขนมจีนกับโดยเฉพาะแกงเขียวหวานเนี่ยโหยายผมทำเยอะมากแบบ ใส่เป็นหม้อเงี้ยหม้อก็แบบ ไม่ถึงก็ใหญ่มากแต่ก็แบบพอมีปริมาณเยอะอยู่อะโหแบบ ทำไม่เยอะมากฮะแต่ตัวเส้นขนมจีนเนี่ยอันเนี้ยซื้อมาน้อยไปหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรถึงเส้นขนมจีนหมด หรือถ้าแกงเขียวหวานเหลือก็เราก็เอาแกงเขียวหวานเนี่ย ที่เหลือเนี่ยไปทานกับข้าวก็ได้นะแบบ ทำแบบกินเป็นกับข้าวหรือว่าแบบทานกับข้าวสวยร้อนๆอย่างเงี้ยแบบ อร่อยอะประมาณนั้นนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับใน part หน้าผมจะ ไปพากินอะไรนั้นนะครับก็ติดตาม โอ้ย <laughs> ได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ